กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม MRSilver ใน part นี้เราก็อยู่กับเกมเทพยุทธ์ Put Your Hands Up ก็เขามีอัปเดต skin ใหม่ เป็น skin เอาใจสาย dance แต่ขอพูดก่อนนะฮะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Idle RPG ขึ้นชื่อว่า Idle แน่นอนนะครับเราไม่จำเป็นต้องเล่นเองเลย เราแค่ปล่อยเกมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็เล่นของเขาเองนะครับตีมอนเองตะลุยด่านเอง ก็ในเกมเขามี auto ผ่านด่านอยู่แล้วเนาะก็เรียกง่ายๆว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายและกันแนวทางของเกมนี้หลักๆนะครับนั่นก็คือการอัปเกรดพลังยิ่งเรามีพลังเยอะเราก็สามารถสู้คนอื่นได้ง่าย ฉะนั้นในส่วนของ auto ผ่านด่าน auto quest เนี่ยเราก็ปล่อยในส่วนของ auto ไป แต่ถ้าในการอัปเกรดค่าพลังเนี่ยเราก็มากดอัปเกรดเอง อัปเกรดปีกเอง หรือว่าจะเสริมในส่วนของอื่นๆเองนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสู้ด่านได้ง่ายผ่านด่านได้ง่าย แล้วก็จะได้รับของรางวัลมากขึ้นนั่นเอง งั้นเรามากลับเข้าเรื่องหลักกันดีกว่า อย่างที่เกิดนะครับว่าณตอนนี้เขามี skin ใหม่เข้ามา ซึ่งก็มี skin ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย skin ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้สตรีขา dance ก็เป็น skin ในยุคใหม่ธีมใหม่ เวลาเราใส่แล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมตัวละครก็จะดูสวยขึ้น แต่แขนหายไปไหนวะน่าจะปีกบางนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นตัวละครมังกรฟ้า ซึ่ง skin หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โหอย่างเท่ เป็นมังกรขา dance หมดมาดจอมยุทธเลยทีเดียว <laughs> แล้วถ้าเราติดปีกเข้าไปล่ะ นี่โอ้โหใส่ปีกเข้าไปด้วยมันก็จะเท่มากขึ้นกว่าเดิมนะ ส่วนถ้าเป็นตัวละครอิสระนะครับ skin ของเขาก็จะเป็นอิสระขา dance โอ้โหหัวสีเขียวเลยนะครับ Freedom มี FC ซึ่งก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งแล้ว skin พวกนี้ไม่ใช่บวก status น้อยๆนะ ถ้าเป็น skin แบบปกติเนี่ยก็จะบวกพลังลบแค่ 25,375 หรือถ้าเป็น skin สีส้มนะครับก็จะบวกพลังลบแค่ 76,000บวก SP 60,000 พลังโจมตี 15,000 แต่ถ้าเป็น skin ขา dance เนี่ยโอ้โหบวกเลือดถึง 200,000 พลังโจมตี 60,000 พลังป้องกัน 30,000 พลังป้องกันเวทอีก 30,000 ซึ่ง skin นี้เราสามารถอัปเกรดขั้นได้ด้วยนะครับเนี่ยขั้น 2 พลังก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัว ขั้น 3 พลังก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวและแน่นอนนะฮะตัวละครพวกนี้มี skin ใหม่แล้วใช่ไหมก็จะมี skin ปีกใหม่ด้วยเหมือนกัน ปีกนีออนเข้ามาเข้าคู่กับเซตของเขา ก็จะบวกพลังลบให้เยอะเหมือนกันอยู่ที่ 91,000 ซึ่งพื้นฐานพลังลบอ่ะ27,000 นอกจากจะเป็นปีกระดับสูงปีกสีแดงเนี่ยพลังก็จะพอๆกัน แต่แน่นอนนะครับเราสามารถอัปเกรดขั้นได้อ่ะอัปเกรดไปเห็นไหมพลังเพิ่มขึ้นเท่าตัวปลื้บเพิ่มขึ้นไปอีกก็แบบนี้ใส่ทั้ง3ตัวเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้ลองดูด้วยนะครับว่าใส่ทั้ง3ตัวแล้วจะเป็นยังไง อ๋อใส่3ตัวทีเดียวไม่ได้นะครับงั้นดูตัวละครผู้หญิงก่อนโอ้โหออกมาตีข้างนอกน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราย้ายแมปหน่อยดีกว่านะครับดูดิโอ้โหเดินอย่างสวยนะครับ ปีกกระพือปีกกระพือบินได้ด้วยลองเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้ชายบ้าง ต้องให้เขาใส่หน่อย ดูความเท่ ตัวละครผู้ชายใส่ก็เท่เหมือนกันนะฮะดู เนี่ยแหละแก๊งขาแดนเพื่อให้ความเท่เพิ่มขึ้นมากอีก อย่างนี้ตัวละครอื่นผมก็ต้องหาปีกมาใส่อีกใช่ไหมนี่แบบนี้เลยโอ้โหเมื่อใส่ปีกครบ3ตัวแม่แต่อยากได้ปีกนีออน3ตัวมากกว่านะฮะนี่แหละก็คือ skin ที่อัปเดตเข้ามานะครับมาต่อจากเรื่องที่พูดติดค้างไว้ว่าเกมนี้เล่นง่ายใช่ไหมถ้าอยากให้เขาทำ quest ลงด่านให้นะครับเราก็ติ๊กที่ auto ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเวลานั้นนะครับเขาก็จะไปสู้บอสให้เมื่อสู้เสร็จนะฮะถึง quest เราก็กดรับแค่นั้นเองซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับเราจะเอาเวลาไปทำอะไรก็ได้เผื่ออยากเล่น2จอ3จอ4 ID 5 ID ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ผมว่าเล่นแค่ ID เดียวนี้ก็มันแล้วนะเพราะว่าในเกมนี้ก็จะมีคอนเทนต์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตี arena เราสามารถตีกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ เลือกตีได้เลย ยิงเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะฮะยิ่งมันหรือว่าเราจะกดโจมตีตรงนี้ก็ได้นะครับเลือกดูว่ามีคนมาโจมตีเราไหมแล้วเราก็กลับเข้าไปหวดโจมตีเขานะครับโจมตีไปเลย ฝือ <laughs> ทรมานเด็กเมื่อเรามีชุดแฟชั่นแล้วมันก็จะเพิ่มความง่ายในการเล่นของเราเห็นไหมแม่เห็นอย่างนี้ง่ายไปและถึงแม้ว่า skin พวกนี้นะฮะจะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครแล้วเราก็ควรที่จะต้องอัปเกรดตัวละครเพิ่มความสามารถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจุติ ที่จะบวกพลังลบให้เราอย่างมากหรือจะเป็นหาอุปกรณ์ดีๆสวมใส่ซึ่งก็ drop ได้จากการล่าบอสเหมือนที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองและสิ่งสำคัญอัปเกรดปีกด้วยนะครับเพราะถึงแม้ว่า skin ปีกนีออนจะเท่แต่ปีกที่เราสวมใส่จริงๆเนี่ยถ้าเราอัปเกรดขั้นก็จะบวก status โคตรเยอะเลยเห็นไหมความสวยความเท่นะครับดูโอ้โหขนนกฟีนิกซ์มันก็เข้ากันอยู่นะแบบนี้ลองดูมุมมองแบบนี้บ้าง อะไรจะขนาดนั้น มาถึงท่าเรือแล้วโอ้มีฉากเรือแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองต่อสู้ด่านกันหน่อยดีกว่าเนาะ ใส่ชุดขาแดนนะฮะตะลุยด่าน เพิ่มอีกนิดถ้าเราอยากได้ของง่ายหน่อยนะครับเราก็กดกวาดล้างทีเดียวได้เลยเมื่อเรากดเนี่ยเราก็เหมือนได้รางวัลในการฟาร์ม2ชั่วโมงนะครับ กดไปฮะกวาดล้างเห็นไหมได้ EP ด้วยได้ลมปานด้วยได้เหรียญทองด้วยและได้ชุดอื่นๆอีกมากมายคลังเต็มชุดเต็มนะครับเราก็กดหลอมบึ๊บแค่นี้เองเห็นไหมเล่นง่ายไหมครับเพราะว่าหัวใจหลักในเกมนี้ก็จะเน้นฆ่ากัน PP กันอยู่แล้วเนาะก็สำหรับใน part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับมารีวิว skin ให้เพื่อนๆดูว่าสายแดนเป็นยังไง สำหรับลิงก์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย part นี้ไปแล้วครับผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ